สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูออมอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูออมก็จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ ประเภทของสัตว์เลี้ยงนะคะ ประเภทสัตว์เลี้ยงแบ่งออกเป็นหนึ่งใช้ไว้เป็นอาหาร สัตว์ที่เรากินเนื้อได้ก็อย่างเช่น วัว หมู ไก่ ปลา สัตว์ที่ไว้ให้นมนะคะ ก็เช่น วัว แพะ สัตว์ที่เอาไว้ให้ไข่นะคะ ก็จะเป็นเป็ด ไก่ ต่อไปนะคะ ประเภทที่สองคือเอาไว้ใช้แรงงานนะคะ สัตว์ที่ใช้เป็นพาหนะ เช่น ช้าง ม้า สัตว์ที่เอาไว้ใช้ไถนา เช่น วัว ควาย ที่บ้านของเด็กๆ เลี้ยงอะไรกันบ้างคะ เรามาดูสัตว์ประเภทที่สามกันเลยนะคะ สัตว์เลี้ยงดูเล่นเพื่อความเพลิดเพลิน เช่น นก ปลา สุนัข แมว อ่า ต่อไปนะคะ เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์กันค่ะ ภาพแรกนะคะ เด็กๆดูสิคะ มันคือภาพอะไรเอ่ย อ่า ใช่แล้วค่ะ ภาพแรกนะคะ ก็คือคอกค่ะ คอกนะคะ ก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น พวกวัว ม้า ควายนะคะ รูปที่สอง เรามาดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ รูปที่สอง เอ เด็กๆดูสิคะ มันคือรูปอะไร ตู้กระจกใช่ไหมคะ ตู้กระจกก็เอาไว้เลี้ยงอะไรคะเด็กๆ เลี้ยงปลา โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ รูปที่สาม รูปกรง รูปกรงนะคะ เด็กๆ เอาไว้เลี้ยงสัตว์ที่เป็นตัวเล็กๆนะคะ อย่างเช่น แมว กระต่ายนะคะ รูปภาพที่สี่นะคะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปเรานะคะ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กนะคะ เด็กๆ เด็กเลี้ยงสัตว์แต่ละชนิดเนี่ย เราให้อาหารที่ต่างกันใช่ไหมคะ เวลาเราให้อาหารสัตว์เราก็ควรปฏิบัติตามนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้อาหารถูกต้องตามชนิดของสัตว์ เช่น วัว ควาย แพะ เราควรให้กินอะไรคะ หญ้ากับฟางใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เป็นสุนัขกับแมว สุนัขกับแมวเนี่ย เราควรให้ข้าวคลุกกับเศษเนื้อนะคะ หรือว่าปลา หรือว่าอาหารสำเร็จรูป อาหารสำเร็จรูปก็คืออาหารเม็ดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็ด ไก่ นก พวกสัตว์เหล่านี้นะคะ เขาจะกินข้าวเปลือกหรืออาหารเม็ด อาหารสำเร็จรูปนั่นเองค่ะ ต่อไปปลานะคะ ปลาที่เราเลี้ยงไว้ในตู้ใช่ไหมคะ เขาก็จะกินพวกลายแดง ลูกน้ำ อาหารสำเร็จรูปค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ น้องหมูค่ะ น้องหมูเขาก็จะกินลำ กินข้าว กินเศษอาหารนะคะ ครูออมมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยค่ะ ครูออมมีทั้งหมดสามคำถามที่จะมาถามเด็กๆด้วยกันนะคะ คือข้อที่หนึ่ง สัตว์เลี้ยงใดบ้างที่เลี้ยงไว้ดูเล่น ข้อที่สอง อาหารของวัวคืออะไร และข้อที่สาม ให้เด็กๆบอก ชื่อสัตว์ที่เป็นเอาไว้ใช้เป็นพาหนะสองชนิดค่ะ ถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้วอย่าลืมส่งคำตอบมาให้ครูออมทางไลน์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ